กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับนี่เลยนะฮะเอลิน่าเอสไฟเบอร์นะฮะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลเรื่องของน้ำหนักของคุณเนี่ยนะให้ลดลงไป
อืม
แล้วก็ความสวยเพิ่มขึ้นความหล่อเพิ่มขึ้น สิ่งที่ลดลงไปคือน้ำหนักอย่างเดียวนะฮะเพราะเอลิน่าเอสไฟเบอร์เนี่ยเป็นสารสกัดนะฮะที่คุณเมลหรือน้องเมลแล้วกันน้องเมลนะฮะเจ้าของเอลิน่าชอยเนี่ยนะฮะ
อืม อ่า ครับ
เขาเป็นคนคิดสูตรนี้เองเขาได้สูตรนี้มาจากประเทศเกาหลีนะคุณผู้ชมนะฮะเป็นสูตรรสชาติไฟเบอร์องุ่นนะฮะมัสแคลนะคะจากเกาหลีหอมหวานอร่อยงงไหมหอมหวานอร่อยกินได้ทุกวันก่อนนอนแต่กินแล้วผอม
เออ ครับ อืม
งงไหมเพราะว่าน้ำตาล 0% ไม่มีน้ำตาลนะคะแคลอรี่ 0% ไม่มีแคลอรี่นะฮะแต่เขาจะไปดักไขมันไปดักน้ำตาลที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยให้ออกมาในรูปแบบของเสียนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็เขาใส่นะครับพรีไบโอติก FOF ที่จะไปปรับสมดุลลำไส้ หลายคนพออายุเยอะแล้วต่อให้ออกกำลังกายบางคนก็ขับถ่ายไม่เป็นเวลาแล้วเพื่อนพี่บอกว่าไม่ถ่ายมา
อืม
3-4 วันอายุ 40 กว่าไม่ถ่ายมา 3-4 วัน สิ่งที่เพิ่มเติมคือน้ำหนัก
ครับ
แล้วก็ผิวพรรณที่มันบวมขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นมันต้องดีท็อกล้างพิษออกไปให้หมดนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เพิ่มเติมนั่นก็คือว่าคนที่มีปัญหาสิวเมื่อมันล้างพิษออกไปหมดแล้วเนี่ยมันไม่มีสารพิษอยู่ในร่างกายเนี่ยปัญหาสิวมันก็จะลดน้อยลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเป็นสูตรเฉพาะของเมลรัชยาภาผู้บริหารเอลิน่าชอยวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยแต่ถ้าอยากได้เลยต้องยังไงบ้าง
อืม ครับ อ่า ใช่แล้ว วันนี้1กล่องเนี่ยจาก690ไม่ขายครับเหลือ390บาทต่อ1 กล่องเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะใครอยากจะได้นะครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นวาเลนไทน์ต้อนรับเดือนแห่งความรักด้วยนะฮะซื้อเอลีนาเอสไฟเบอร์จำนวน4กล่องเนี่ยได้แก้วปรับอุณหภูมิฟรีไปอีก1แก้วด้วยราคาทั้งหมดอยู่ที่ราคาพิเศษมาก
หนึ่ง กล่อง
1,560 บาทราคานี้ราคาดีสำหรับคนพร้อมโอนนะฮะถ้าใครอยากจะได้ครับโทรเลยครับเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วแบบนี้นะฮะรีบแคปรีบโทรเลย
ใช่
0932915549 ไลน์แอดที่เอลีน่าหรือจะติดต่อรายละเอียดติดต่อเป็นตัวทงตัวแทนต่างๆไปที่แฟนเพจ
อ่า
Facebook ได้อีกหนึ่งช่องทางนะจ๊ะที่เพจเอลีน่าเอ็กซ์ไฟเบอร์เพจบริษัทนั่นเองนะครับ
นะฮะซองแรกก็รู้เรื่องแล้วก็เวลาสั่งไปเนี่ยคุณต้องจ่ายเพิ่มนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณไม่ต้องจ่ายเพิ่มถ้าคุณจ่ายเงินโอนเลยอ่ะ
อืม ครับ อ่า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมีประเภทที่แบบว่าสั่งสินค้าขายดีนะคะสั่งไปแล้วพอไปถึงบ้านไม่รับพอไปถึงบ้านบอกนู่นนี่นั่นก็ไม่อยู่นู่นนี่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณโอนไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเขาส่งที่บ้านยังไงคุณก็ได้กินใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงกินได้หมดนะคุณผู้ชมนะอร่อยด้วยค่ะ
อืม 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 ครับ ครับ
ข่าวบันเทิงค่ะ
ไปครับรุมสวด ดีเจพีเค ครับเหยียดคนจนอ่านข่าวคนโดนรถชนคุ้มได้ค่ายา
อร่อย
3,000 บาทนะฮะ
อร่อยอร่อยอร่อย
งานนี้นะครับจากกรณีนะครับอุบัติเหตุบนท้องถนนครับมีรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยกลับรถเลนซ้ายตอนที่รถคันอื่นกำลังติดไฟแดง
ค่ะ
ก่อนที่จะพุ่งชนใส่ผู้หญิงที่ยืนอยู่บนทางม้าลาย
ค่ะ
จนล้มลง นะฮะโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอะไรมากมาย
ทางม้าลายอีกแล้วเหรออืม
แต่ก็มีรอยฟกช้ำดำเขียวบริเวณหัวเข่า
ฮะ
ส่วนคนขับที่เป็นชายชาวต่างชาติก็เข้ามาขอโทษขอโพยครับซึ่งผู้บาดเจ็บไม่ได้พูดอะไรเพราะเจ็บมากต่อมาก็มีคนเนี่ยเรียกรถฉุกเฉินมารับไปยังโรงพยาบาลนะครับแต่ผู้บาดเจ็บไม่อยากไปเพราะไม่ได้เป็นอะไรเยอะ
อืม เออ
จึงขอค่ายากับคู่กรณีกับคนที่ชนเนี่ย 3,000 บาท
ก็ไม่ได้เยอะนะ
ล่าสุดนะครับ <coughs> ในรายการนะฮะก็ที่มีดีเจพีเคเนี่ยนะครับแล้วก็มีดีเจแนนเนี่ยเป็นผู้ดำเนินรายการได้หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเล่านะครับโดยล่าสุดเนี่ยนะฮะผู้หญิงบาดเจ็บเปิดเผยว่าหลังจากที่ไปแจ้งความขอเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ไม่เคารพกฎจราจร
อืม
อย่าขับมั่วๆถ้าชนคนตายมันจะแย่ไม่สมควรที่จะมาเลี้ยวกลับรถแบบนี้และให้คนอื่นมาเดือดร้อน
อืม อืม ใช่ ค่ะ
หลังเล่าข่าวจบเนี่ยประเด็นมันเกิดขึ้นแล้วนะเพราะว่าดีเจพีเค
ยังไงอ่ะ
เนี่ยถามกลับว่าผู้บาดเจ็บนะขอค่ายาคู่กรณีไป 3,000 บาทแล้วไม่ใช่หรอ
อืม
ซึ่งดีเจแนนก็ตอบว่าใช่นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ต้องมีค่าสินไหมไหมอะเรื่องแบบนี้เพราะมันอีกคนมันจะยืนอยู่ดีๆอีโนอีเน่อยู่ดีโดนชนน่ะมันไม่ใช่เรื่องไงหรือการชดเชยเยียวยามากกว่านี้ตามกฎหมายหรือเปล่าดีเจแนนถามแบบนี้นะฮะ
อืม อืม อืม
ก่อนที่ดีเจพีเค เนี่ยนะครับก็จะพูดขึ้นว่าอ่ะก็คือป้าเขาได้ 3,000 บาทเขาก็ดีใจกลับบ้านแล้วนะฮะด้านของดีเจแนนก็บอกตอบกลับอีกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องไม่ใช่แค่นั้นพี่ มันควรจะต้องรับผิดชอบมากกว่านั้นถ้ามีรถเนี่ยถ้ารถมันมีประกันหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยประกันก็ต้องมารับผิดชอบมาเคลียร์ไม่ใช่จบกันตรงนั้นนะฮะขณะที่ดีเจพีเค เองก็แสดงความเห็นว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะฮะป้าเขาเป็นแม่บ้านห้างสรรพสินค้าที่ใดที่หนึ่งใช่ไหม
อืม อืม
สมมติไม่เจ็บอะไรมากถ้าถึงเขาว่าเขาเจ็บเข่า2วันหายได้ 3,000 บาท
อืม
ก็ดีแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ทางด้านของดีเจแนนก็บอกว่าไม่คุ้มนะฮะซึ่งดีเจพีเคก็ตอบกลับไปว่าแล้วแต่มุมมองคนบางคน
อืม
3,000 บาทก็ถือว่าเยอะมากเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยขณะที่ดีเจแนนก็กล่าวอีกว่าแต่ว่าสำหรับกรณีนี้
อืม
คิดว่า
อืม
คนที่เป็นคุณป้าที่โดนชนเนี่ยมันไม่คุ้มหรอกเพราะว่าป้าเดินอยู่ดีๆไม่รู้อีโนอีเน่ก็ต้องมาเจ็บตัวทำไม
อืม อืม และอ่ะต่อต่อต่อ
ทางนี้ก็มีแฟนรายการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ครับการแสดงความคิดเห็นของ ดีเจพีเค ในตรรกะที่มันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่รู้ได้อย่างไรว่าป้าเขาดีใจว่าได้ 3,000 บาทหรือรู้ได้ไงว่าป้าเขาเจ็บหัวเข่าได้ 3,000 บาทไม่ต้องไปทำงาน2วันแล้วเขาแบบดีใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บอกได้เลยว่างานนี้นะครับโอ้โหทัวร์เนี่ยลง ดีเจพีเค เยอะมากนะฮะ
อ่ะพูดกันถึงเรื่องอุบัติเหตุก่อน แล้วแต่ตกลงกันค่ะ แล้วแต่ตกลงกันแต่เรื่องดูถูกคนจนคนรวยอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนที่เขาฟังมานะคะ ชนกันถ้าคนนั้น ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายแล้วเราดูแลเขาไม่หนี แล้วก็เขาเรียกว่า support เขาแล้วเขาโอเค แล้วเขาพอใจก็คือจบ แล้วมันแล้วแต่การตกลงของคู่กรณีทั้งสองฝ่าย ก็เหมือนก้าวกับเจนนี่เห็นไหมไปไกล่เกลี่ยเขาก็ไม่บอกเลยว่าอะไรยังไงเขาจบแค่ตรงนั้นพอใจแล้ว มันแล้วแต่มันอยู่ที่คู่ของการชน เราไปตัดสินใจแทนใครไม่ได้ตัดสินใจแทนคุณป้าไม่ได้เพราะณ moment นั้นป้าอาจจะบอกว่าป้าไม่ได้เจ็บ ป้าไม่ได้เจ็บแล้วคนชนเขายังลงไปรับผิดชอบไปดูแลไป take care อยู่ที่การตกลงหน้างานวันนั้นค่ะ แค่นั้นค่ะ ไม่ต้องไป เยอะกับเขาค่ะเพราะหนึ่งคุณไม่ได้ไปชนเขาสองคุณไม่ได้เป็นคุณป้านะคะส่วนคุณป้าเขาจะได้เท่าไหร่ไม่มีใครเขาดีใจหรอกค่ะเพราะว่ามันถือว่าเป็นอุบัติเหตุคำว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้รู้ตัว ถ้าเกิดเรารู้ว่าตรงมันข้างหน้ามันจะมีอุบัติเหตุเราก็ต้องหลีกเลี่ยงทุกคนถูกต้องไหมคะ ถ้าเรารู้ว่าเดินไปตรงนี้เราจะต้องตายทุกคนก็จะไม่เดินถูกต้องไหมคะ ถ้าขึ้นลิฟต์อันนี้แล้วลิฟต์มันไม่ตกรู้ว่าเดี๋ยวลิฟต์เซตต่อไปมันจะตกอมจะขึ้นไหมอมก็ไม่ขึ้นเราไม่ใช่ Final Destination ที่จะมารู้ โกงความตายเป็นยังไงเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีกูจะตายมันไม่มีใครรู้ค่ะ มันไม่มีใครรู้แต่มันอยู่ที่เขาตกลงกัน คู่กรณีทั้งสองฝ่ายพอใจซึ่งกันและกันคือจบแล้วก็แยก
แต่ดราม่านี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการตกลงกันไม่ตกลงกัน
มันเป็นดราม่าที่เขาเถียงกันเองไง
เป็นดราม่าจากความคิดของคุณพีเคที่เขาพูดออกมาในกรณีบอกว่าไปเหมือนว่า 3,000 แล้วดีใจ
ได้ 3,000 แล้วดีใจเขาไม่ดีใจหรอกค่ะคนได้ 3,000 น่ะมันยังถือว่าน้อยแต่ว่าความพอใจของแต่ละบุคคลมันไม่เท่ากันนะคะเขาถือว่าเขาไม่ได้เจ็บอะไรมากเพราะฉะนั้นเนี่ย 3,000 ก็พอแล้วแล้วถ้าเจ้าของรถบอกว่าอ้าว 3,000 เขายอมจ่ายให้ก็จบไม่ต้องไปถึงประกันเข้าใจไหมคะจบ
นั่นแหละเขาบอกว่า
ประกันก็ชอบด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ต้องไปยุ่งไงแต่ว่าคนมันก็ดราม่านะครับเพราะว่าบอกว่าเหมือนกับเป็นการคิดแบบว่าคนรวยคนรวยคนจนการเหยียดอาชีพอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าคุณพีเคเขายังพูดเลยนะถ้าเป็นเขาเองเนี่ยเขาจะเรียกทนายคนก็เลยบอกอ่ะทีตัวเองอ่ะยังเรียกทนายเลยแล้วทำไม
พีเคเป็นคนที่เกิดเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศพีเคเป็นคนที่อยู่ที่อเมริกา พีเคเอาพูดง่ายๆคือฝรั่งคนหนึ่ง พีเคคือเป็นฝรั่งคนหนึ่งเลยเพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาเรียนที่อเมริกา เขาก็จะมองเราก็ไปว่าพีเคไม่ได้เพราะพีเคเขาจะมีมุมมองของเขาเป็นฝรั่ง ฝรั่งพอมีอะไรเสร็จปั๊บเขาก็จะเรียกทนายเขาจะตามทนายหมดแต่ถ้าอยู่ในเมืองไทยมันเป็นอีกแบบหนึ่ง คนไทยมันเป็นระบบเอื้ออาทร คุณป้าเป็นยังไงบ้างครับคุณป้าเจ็บตรงไหนไหมครับบางทีอ่ะแค่ คนขับรถเข้ามาดูแลเราเป็นไงเราไม่ได้เจ็บหรืออาจจะเจ็บแค่นิดเดียวอาจจะหายเจ็บเลยก็ได้อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรมันขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของแต่ละคนคุณป้าเขาอาจจะไม่ได้เจ็บแล้วก็เขามีความรู้สึกว่า งั้นป้าขอแค่ 3,000 พอแล้วลูก ก็คือจบ มันอยู่ที่ตกลงกันถ้าเรียกทนายนะปวดหัว ฉันบอกเลยเพราะว่านั้นมันคืออเมริกานี่มันคือไทยแลนด์ มันไม่เหมือนกันค่ะนะคะคนไทยบางทีเถียงกันทะเลาะกัน สุดท้ายไปกินข้าวกันแล้วเคลียร์ใจกันคือจบแต่ถ้าฝรั่งมันไม่ใช่ไง
อืม
กูฟ้องกับมึงมึงฟ้องกับกูฟ้องกันชิบหายวายป่วง
อืม
ยกหูหาทนายเงินเท่าไหร่อ่ะ
อืม
แล้วทนายเมืองนอกกับทนายเมืองไทยราคาแตกต่างกันลิบลับนะคะ
อืม
ดิฉันบอกเลยนะคะ พีเคไปว่าเขาไม่ได้เพราะเขามีมุมมองของความเป็นฝรั่ง
อืม
ถ้ารู้จักพีเคจะรู้ว่าพีเคคือฝรั่งคนหนึ่งอ่ะ
แต่ก็มาใช้กับไทยไม่ได้
มันใช้เมืองไทยไม่ได้
เออ
ใช้เมืองไทยใช้ได้เฉพาะบางเรื่อง
เออ
แต่บางเรื่องใช้ไม่ได้
เออก็เนี่ยแหละก็เพราะว่ามันใช้กับเมืองไทยไม่ได้ไงมันเลยโดนกระแสตีกลับนี่ไงเออที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้
ก็ใช่ไง เพราะว่าคนไทยเขามีความรู้สึกว่านิดเดียวเอาแค่นี้พอจบ
อืม
คนนั้นก็ยอมจ่ายก็คือจบแยกค่ะนะคะ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเราไปต่อที่คุณมัดหมี่พิมดาดีกว่าครับลดสถานะกับคุณสามีเนี่ยนะฮะ
ฮะ
หลังแต่งงานกัน6ปีนะครับ
อ้าวเหรอสามีเป็นตำรวจนี่
ล่าสุดเนี่ยนะครับก็คุณมัดหมี่ก็ได้เปิดใจว่าได้การตัดสินใจลดสถานะได้6เดือนแล้วไม่ได้มีปัญหากันรุนแรงครับเป็นเรื่องของทัศนคติความรู้สึกแบบเขาเรียกเขาว่าเป็นความรู้สึกที่มันประเดประดังมา1ปีครึ่งแล้วนะฮะที่ผ่านมาพยายามปรับจูนกันตลอดแต่ก็มันไม่ได้อะนะฮะเราก็ยินดีที่จะปรับเข้าหากันนะแต่เมื่อมันไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็มานั่งคุยกันทั้งสองครอบครัวเลยนะตัดสินใจนะครับลดสถานะการเหลือพี่น้องน่าจะดีกว่าเมื่อถามถึงโอกาส
เหรอ
return อันนี้ตอบไม่ได้แล้วก็ยังไม่ได้คิดกันด้วยนะครับทั้งสองฝ่ายเลยเพราะว่าเป็นแบบนี้เนี่ยมันกำลังโอเคแล้วเกี่ยวกับมือที่3หรือเปล่าเอาจริงๆเนี่ยเราก็อยากจะรู้เนาะก็บอกว่าตอนนี้เราคบกันเนี่ยก็มีผู้หญิงเข้ามาหาพี่สัวพี่สัวคือแฟนเขาเนี่ยนะครับสามีเขาเนี่ยนะฮะ
แฟนเขาหล่อ
แล้วก็มีผู้ชายเข้ามาหามัดหมี่เหมือนกันต่างคนต่างมีคนเข้ามาหาแต่ถ้าถามว่าเรื่องนี้ประเด็นหลักหรือเปล่าที่มีคนอื่นเข้ามาบอกได้เลยว่าแค่ 1% หรือแทบไม่มีเลยก็ว่าได้หลายคนมองว่าคู่เรานะดูหวานดูรักกันมากไม่น่าจะมีปัญหาหนักกันถึงขนาดลดสถานะขนาดนี้มันเป็นเรื่องราวความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไปมากกว่านะครับ
อืม
ถามว่าเปิดใจกับรักครั้งใหม่ไหมบอกว่าก็เปิดค่ะแต่ไม่ได้รีบร้อนอะไรเลยนะคุณมัดหมี่พูดแบบนี้นะฮะตอนนี้มีคนเข้ามาคุยบ้างแต่ก็ยังไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันเพิ่งผ่านมาได้แค่6เดือนเองครึ่งปีเองอะก็ยังคงไม่อยากจะมีคนใหม่อะเนาะที่ผ่านมาก็มีร้องไห้เสียใจตอนที่เราตัดสินใจว่าลดสถานะเนี่ยก็แน่นอนว่าทั้งคู่ก็ต้องกอดคอร้องไห้เสียใจกันแล้วนะฮะแต่ตอนนี้โอเคขึ้นแล้วมันก็ยังมีความรู้สึกวงๆอยู่บ้างแต่ก็ยืนยันว่าเราสองคนเนี่ยลดสถานะคุยกันแล้วเคลียร์กันแล้วจบกันด้วยดีนะครับสำหรับคุณมัดหมี่พิมดากับคุณโสสุภชัยนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ
เนี่ยนะฮะ
พี่ว่าทั้งคู่เป็นคนหน้าตาดีทั้งคู่
ครับ
เป็นคนโปรไฟล์ดีทั้งคู่ พี่ไม่เชื่อว่าจะไม่มีมือที่สาม
เขาก็พูดอยู่ว่ามีคนเข้ามาคุย
เธอ ฉันว่าเนี่ยมันต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยถลำลึกไปในเรื่องของมือที่สาม อืม นั่นแหละ เขาแต่งงานกันพี่ยังจำได้เลยว่าแฟนหล่อจังเลยเอาเลิกกันแล้วอ้าว แต่เขาไม่มีลูกกันใช่ไหม
อืม
เออไม่มีก็ไม่เป็นไร
แต่ได้เขาขอจบกันด้วยดีอะเนาะต่อให้แต่ไม่ด้วยสาเหตุอะไรมาเจอ
เออถ้าไม่มีลูกก็ไม่เป็นไรลูกก็แยกย้ายค่ะ
แล้วเขาก็บอกแล้วว่าพร้อมเปิดใจแต่ก็ยังไม่รีบร้อนนะฮะ
เออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เลิกกันก็มีโอกาสที่ไปหาคนใหม่ได้มันเป็นสิ่งที่ไม่ผิด
พอเขาไม่มีลูกกันนะถึงแม้มีลูกก็ไม่ได้เป็นข้อจำกัดของคนยุคนี้แล้ว
อืม
ก็เสียดายนะคะเสียดายเพราะว่าจำได้ว่าแฟนเขาน่ารักด้วยนะคะ เออนี่ผู้ชายอย่างนี้ก็เทยหิวนะเนี่ยเออ
ไม่คุณมัดหมี่เขาไม่มีลูกใช่ไหม
ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่เคยเห็นเขามีลูกไม่เคยเห็นอะ
หรอทำไมอมคุณ
มัดหมี่ที่เห็นครั้งสุดท้ายก็คือไปขึ้นเวทีกปปสอ่ะ ใช่เขาไปขึ้นเวทีเออเขาไปขึ้นเวทีกปปสจำภาพจำมัดหมี่คือครั้งสุดท้ายก็ขึ้นไปร้องเพลงเวทีกปปสแค่นั้นแหละ
เออแม่เล่าไปก่อนเดี๋ยวอมขอหาก่อนนะ
แล้วก็เขาก็แต่งงานแล้วก็เรายังบอกโอ๊ยแฟนเขาหล่อจังเลย เออก็แค่นั้นแหละก็รู้มาแค่นั้นแหละไม่มีลูกเขาไม่มีลูกกัน
ไม่มีไม่มีเพ ราะดูจากข่าวแล้วก็ไม่เราไม่ได้ค้นหาเจออะไรเลยอืม
เออเขาไม่มีลูกกันอืม
ก็เป็นการปิดฉากรักนะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวนี้สังคมเขาก็เฉยๆกับเรื่องพวกนี้แต่งงาน พออายุโตขึ้นมากขึ้นความคิดมันก็เปลี่ยนนะคะ
อืม
พอเปลี่ยนเสร็จปั๊บเนี่ย
แต่งงาน6 ปีเนาะ
6 ปีก็ถือว่าโอเคนะกลางๆอยู่นะถือไม่ได้ถือว่านานมากแต่ก็ไม่ได้ถือว่าสั้นมากนะกลางๆอยู่นะ
6 ปี อืม ครับ
ก็คงจะเรียนรู้นิสัยกันแล้วว่าไม่ใช่
อิ่มตัวหรือเปล่า
พี่ว่าคงเรียนรู้นิสัยแล้วว่าไม่ใช่แล้วเป็นคนหน้าตาดีทั้งคู่
อืม
ผู้ชายก็ยังหล่ออยู่
อืม
ผู้หญิงก็ยังสวยอยู่
โปรไฟล์ดีทั้งหมดอ่ะ
แล้วโอกาสที่จะมีคนมาจีบทั้งผู้ชายผู้หญิงมันมีสูง
ครับ
เขาถึงได้บอกว่าคนหน้าตาดีเนี่ยส่วนใหญ่มักจะต้องหาแฟนที่หน้าตาไม่ดี
อืม
เพราะคนหน้าตาไม่ดีจะยอม
อืม
แต่ถ้าหน้าตาดีทั้งคู่ ในเมืองไทยนะเมืองนอกไม่เกี่ยงนะคะเมืองนอกไม่มันใช้กับเมืองนอกไม่ได้
ครับ อืม
ถ้าหน้าตาดีทั้งคู่ในเมืองไทยเนี่ยเหนื่อย
อืม
เพราะว่าจะมีทั้งสองฝ่ายเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเขาเข้มแข็งทั้งคู่รักกันจริงๆแล้วแก้ไขปัญหาไปได้
อืม
ก็ผ่านตรงนี้ไปได้
อืม
เพราะว่าความหน้าตาดีเนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งของชีวิตเท่านั้น
ครับ
พอว่าเข้าถึงวัยกลางคนวัยชราเนี่ย รูปพรรณสันฐานมันเปลี่ยนหมด
อืม
จากผอมๆหุ่นดีมีซิกแพคก็จะเหลือแค่วันแพค
อืม ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับมัดหมี่กับแฟนเขานะคะเราพูดโดยรวมนะคะจากที่ว่าหน้าอกสวยตั้งชูชันเป็นซาลาเปา
อืม
กลายเป็นมะละกอฮาวาย
อืม
มันเปลี่ยนหมด
อืม
นะคะแล้วคุณจะต้องรับสภาพนี้ได้ไหมอยู่กันได้ไหม
อืม อืมฮึ
จากเนื้อที่มันแข็งปังปังปังไปหมดเนี่ยจับไปที่มันย้วยยาบไปหมดเลย
เละไปหมดเลยเออ
จากหน้าที่มันเคยตึงเด้งเด้งใสมันจะมีกระฝ้าขึ้นมาเต็มไปหมดเลยจากหุ่นที่มันผอมๆ ผู้หญิงส่วนใหญ่จะอ้วนก่อนเพราะว่าผู้หญิงจะทำงานบ้านแล้วก็จะชิมอาหารชอบกินนู่นกินนี่จุกจิกเยอะ
อืม
รูปร่างมันก็จะเปลี่ยนไวกว่าผู้ชาย
ครับ
นะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความผู้ชายจะไม่อ้วนนะคะผู้ชายถ้าอ้วนก็อ้วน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 พินาศเหมือนกันนะคะ
อืม ก็อ้วนเลยอ่ะ เอออ้วนเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นเขายังหน้าตาดีทั้งคู่พี่ว่าถ้าเขาจบกันได้แล้วก็คุยกันได้
อืม อืม
ก็ไม่ว่ากัน
อืม
ก็เปิดโอกาสเปิดใจเปิดโอกาสเปิดใจนะคะ
ถือว่าเคลียร์ใจกันไปแล้วอืม แล้วให้ไปเจอคนใหม่ๆที่มีความสุขกว่า
เยอะ ในสังคมถึงนี้เยอะ
ครับ
แต่งงานกับคนนี้มาถามอีกทีเลิกกันแล้วแล้วก็ไปแต่งงานใหม่
อืม
ผู้ชายไปแต่งงานมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็ยังไม่เจอคนที่ใช่สักทีหนึ่ง
เออก็ต้องตามหากันต่อไป
ผู้หญิงแต่งรอบสองได้แฟนเป็นรอบสองแต่อาจจะไม่ได้แต่งแต่อาจจะจดทะเบียน
อืม
เขาก็อยู่กันไปจนแก่เฒ่าก็เยอะแยะ
อืม
เยอะแยะค่ะเพราะผู้หญิงเป็นเพศที่อดทนสูง
ครับ
ไม่เหมือนผู้ชายผู้ชายจะไม่ค่อยอดทนอะไรมากสักเท่าไหร่นะคะ
ครับ
พูดถึงเรื่องรูปร่างใช่ไหมก็อย่างที่บอกว่ามันต้องดูแลนะคะบางคนอย่างพี่เต๋าบอกเลยออกกำลังกาย2
อ๋อใช่ใช่ไหม อืม
เดือน ออกเกือบตายน้ำหนักลงแค่ขีดหนึ่งครึ่งขีด
อืม
ท้อนะพี่บอกเลยมันต้องมีตัวช่วยนะคะ
ครับ
เอลิน่าเอสไฟเบอร์คุณผู้ชมนะฮะดักจับไขมันดักจับน้ำตาลในร่างกายในเลือดของเราดึงออกไปอย่าให้มันดูดซึมเข้ามาในร่างกายของเรามันเป็นสาเหตุของความอ้วน
อืม อืม
มันเป็นสาเหตุของคนที่ทำให้รูปร่างเราเปลี่ยนนะฮะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะฮะแล้วเขาใส่พรีไบโอติกเนี่ยนะฮะตัวนี้
อืม
FOF ด้วยนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะจะไปปรับสมดุลให้กับลำไส้ของเราได้ขับถ่ายได้อย่างปกติ นะฮะใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายทานได้ไหมทานได้
อ่า
รสชาติหวานอร่อยแต่ว่าศูนย์ทุกอย่างนะศูนย์แคลอรี่น้ำตาล 0% นะฮะ รสชาติอร่อยหวานฉ่ำเพราะเป็นสูตรเฉพาะของน้องเมลนะฮะรัชยาภาใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ผู้บริหารเอลิน่าชอยเธอเป็นคนคิดสูตรนี้เองหวานอร่อยแต่ผอมกับหวานอร่อยแต่อ้วนคุณจะทานอะไร
อืม อืม
เราก็ต้องกินหวานอร่อยแต่ผอมถูกต้องไหมคะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยค่ะ
ใช่ครับ โปรโมชั่นวันนี้ 1 กล่องในปกติ 690 บาท เราไม่ขายนะครับ เหลือเพียง 390 บาทต่อ 1 กล่องเท่านั้น และเรามีโปรโมชั่นเป็นเซตวาเลนไทน์ต้อนรับเดือนแห่งความรักแบบนี้นะครับ ซื้อเอเลนาเอสไฟเบอร์จำนวน 4 กล่องแถมนะครับ แก้วปรับอุณหภูมิฟรีไปอีก 1 แก้ว ราคานี้ราคาพิเศษ 1,560 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจนะครับ พร้อมโอนเนี่ยเราจะส่งให้เลยเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
เบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับ 0932915549 ที่ Line แอด Arena ก็สามารถ ไปที่เพิ่ม Line แอดได้เลยนะครับ หรืออยากจะติดต่อที่เพจ
ค่ะ
Facebook นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเหมือนกันที่เพจ Arena S Fiber เพจบริษัทนั่นเองนะครับ
นะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ